สวัสดีค่ะ อยู่ช่องราตรีภูมิชัยค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ร้านเสริมสวยพี่น้อง มาเล่นกับน้องสาว มาเล่นกับน้องสาวค่ะ มาสำรวจ เอ้ย สำรวจ <laughs> มาสำรวจพี่น้อง สำรวจแสงไฟสว่างสว่างแบบนี้ มาเบิ่งแผลพี่น้อง มาดูแผลค่ะแผล พี่น้องใส่อิหยังส่ำใดส่ำหนึ่งก็มีแต่สิวเว้ย สิวขึ้นหน้าดีดีว่ะเบิ่งกำลังรักษาหน้าอยู่เดี๋ยวนี้ อยากกลับไปอยู่บ้านแล้วพี่น้องเฮ็ดจั่งใดฮึฝากกดไลค์กดแชร์ช่องราตรีภูมิชัยด้วยนะคะ มาอัปเดตหน้าให้พี่น้องเบิ่งอยู่ร้านเสริมสวยอะพี่น้อง ร้านเสริมสวยนานาค่ะ สิวขึ้นดีดีพี่น้อง ขาขี่แมงว่านไหมพี่น้องเอ้ยเป็นแผลเป็นเลยจ้ะว่าจะแม่นคัก ขอกำลังใจหน่อยนะคะสวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรนะพี่น้อง ช่องราตรีภูมิชัยวันนี้ แค่มาอัปเดตหน้าให้ท่านผู้ชม แค่ได้มาอัปเดตนะพี่น้องว่าไทยตกลาวว่าลาวตกไทยพี่น้องอย่าถือสาข่อยเด้อข่อยบอกภาษาไทยบ่แข็งแรง จะเห็นสิวบ่พี่น้อง ไฟร้านเสริมสวยมันสว่างสว่างดูตรงสิวหลายหลายพี่น้องไปยิ้มออกมาแก้ม พี่น้อง มึงนี่ก่อนก็ไม่เจอแผลเป็นโอ้ย คักแห้ง ข่อยใส่เริ่มหายแล้วพี่น้อง เริ่มจางแล้ว แต่หม่องนี้ที่หนักแห้งนี่เลิกคักนี่ โอเคค่ะพี่น้อง อ่ะพ่อเนาะหอมปากหอมคอนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องราตรีภูมิชัยด้วยนะคะ บ๊ายบาย